One U I ห้า ออกใหม่แล้ว จะมีอะไรดีบ้าง จะมีอะไรเปลี่ยนใหม่ ลอกเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย ยังไง อะไรยังไง Samsung สามารถทำได้ดีกว่า iPhone ก๊อป Android ไปเต็มๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อแรก Intelligent Wi-Fi ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างตัวเครื่องของเรานะคะ กับสัญญาณ Wi-Fi ที่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
Connection Information ที่จะบอกมาตั้งแต่คลื่นความถี่ความแรงของสัญญาณ แล้วก็อื่นใดอีกมากมาย ซึ่ง user อย่างดิฉันก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้
เราก็จะขอข้ามไปในส่วนที่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ของดิฉันนั้น สามารถที่จะเข้าใจสิ่งนี้ได้ นั่นก็คือ nearby Wi-Fi นั่นเองนะคะทุกคน มันจะเป็นตัวนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ถึงความใกล้ความไกล มันสามารถแสดงออกมาเป็นภาพเหมือนเรดาร์ให้เราเห็นกันเลยนะทุกคน อย่างที่เราเห็นกันในรูปนะก็คือว่าเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน แล้วจุดส่งสัญญาณ Hotspot Wi-Fi เนี่ยมันอยู่ห่างจากเราออกไปประมาณไหน แล้วมันสามารถส่งสัญญาณความแรง ความเบาอะไรให้เราดูไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะคะสมมติว่าเราอยู่ชั้นหนึ่งสัญญาณไวสัญญาณดี พอไปชั้นสองสัญญาณขาดหายแล้วฉันจะทำยังไงฉันติดต่อกับเจ้านายฝรั่งอยู่ฉันก็ไม่สามารถจะติดต่อได้ เกิดเป็นความติดขัดขัดข้องในงานของเรานะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย Nearby Wi-Fi เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน ด้วยความที่มันสามารถแสดงผลเป็นภาพให้เราดูเลยว่า Hotspot Wi-Fi ที่ใกล้สุดของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะสามารถเดินไปใกล้กับจุดส่งสัญญาณ เพื่อให้ได้รับสัญญาณที่แรงขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่นอกบ้าน เคยไหมอะเวลาเรากินขนมเจ้าไหนอร่อยนะเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้สั่งถูก ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ารูปถ่ายที่มันอยู่ในแอป Gallery ของเราอะมันมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ แต่เราไม่สามารถที่จะ extract หรือว่าดูดเอาเฉพาะเบอร์ที่มันอยู่ในรูปนั้นน่ะเอามาโทรศัพท์ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราก็เลยจะต้องสลับแอปไปมาระหว่าง Gallery กับ Phone
แล้วก็เข้าแกลเลอรี่ไปจำเบอร์มา แล้วก็ไปกดที่ phone สักสองตัว แล้วก็ไปกดที่แอปแกลเลอรี่ไปดูมาอีกสองตัว แล้วก็จำไปจำมากดผิดกดถูก
One U I ห้า เนี่ยค่ะเขาก็ทำเจ้าตัว extract text ออกมานะคะ เพื่อให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะ เราสามารถดูดเอา text ที่อยู่ในภาพเนี่ยเอาออกมาใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เราสามารถกด call ได้จากแอป Gallery เลยค่ะทุกคน อุ้ย เฮ้ย ออกมาทำไมกำลังถ่ายอยู่ เล่าน่าเบื่อขนาดนี้ใครจะไปฟังอีหมวยนี่ แล้วจะต้องเล่ายังไง ก็ต้องเล่าอย่างนี้สิ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนคะไปดูกันเลย แรกนะคะ เราจะต้องขอเปิดประเด็นใหม่ค่ะ โดยประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือว่า One U I กับ iOS ใครลอกการบ้านใครกันแน่ จากอันแรกนะคะก็คือในส่วนของ Animation นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ One U I เนี่ยเขาพัฒนากันขึ้นมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของ Animation นะคะ ที่เขาจะทำให้มัน smooth มากขึ้น แล้วมันก็ดูแล้วอลังการงานสร้างมากขึ้นนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูนะระหว่าง iOS กับ One U I ห้า นะคะ ส่วนตัวนะพัดก็รู้สึกว่ายังไง iOS มันก็ทำได้เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นการวูบวูบวาบวาบหรือว่า smooth โดยเฉพาะในเรื่องของ Dynamic Island ของ iPhone เนี่ยเขาทำได้แบบ จึ้งมากจึ้งตาแตกกันไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งในเรื่องของการลอกการบ้านเนี่ยเท่าที่เราคิดเนี่ยเราก็จะคิดว่า Android เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะลอกการบ้านของ iOS มา ซึ่งมันก็จริงนะ แต่มันก็ไม่ทั้งหมด ตัวอย่างเช่นการอัปเดตของ iOS สิบหก ในงวดนี้นะคะทุกคนเขาก็ได้เพิ่มฟังก์ชันของการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี้ยพูดจริงๆนะคะ Android เนี่ยมีแบบนี้มาต้องนานแล้วนานนมนมนานมากแล้วในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยแต่ Apple เนี่ยเพิ่งจะมาเปิดให้ใช้กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดๆนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกว่างานนี้เนี่ย Apple เนี่ยก๊อป Android ไปเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่า iOS หรือว่า One UI ห้า เนี่ยมีตรงกันก็คือ Live Text นะคะ ในฝั่งของ iOS เนี่ยเขาจะเรียกว่า Live Text แต่ส่วนของ Android เนี่ยเขาจะเรียกว่า Smart Text Extraction นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง สอง อย่างนี้หลงจ้งเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันที่เราสามารถคัดลอกนะคะตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขเนี่ยออกมาจากภาพถ่ายของเราได้ค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยถ้าถามว่าใครลอกใครเนี่ยก็ต้องย้อนนะคะกลับไปถึงช่วงเริ่มต้นของเจ้า Google นะคะคล้ายๆกับว่าเป็นพ่อของ Android ทุกสถาบันนะคะทุกคน ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Google ก็ได้เปิดตัว Google Lens ขึ้นมา ซึ่งเจ้า Google Lens เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่มันสามารถคัดลอกตัวหนังสือออกจากภาพได้แล้ว ก็คือณตอนนั้นเลยปี สองพันสิบเจ็ด แต่ในขณะที่ฝั่ง Apple Live Text เนี่ยเขาเนี่ยเปิดตัว Live Text ฟังก์ชันนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะทุกคน แปลว่าอะไร แปลว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ฟังก์ชันนี้มันถูกเปิดตัวมาก่อนล่วงหน้าแล้ว ซึ่งใครจะลอกใครคะก็ไปคิดดูเองค่ะทุกคน แต่อันเนี้ยนิดนึงนะ เราก็ไม่สนหรอกว่าใครจะลอกใคร แต่สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือผลลัพธ์ที่ลูกค้าตาดำๆอย่างพวกเราได้รับนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชันที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีใช่ไหม Google เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเปิดตัวอะไรใหม่ๆออกมาเยอะ ในฝั่งของ Apple บางทีเนี่ยอาจจะดูว่าเออเฮ้ยมันมีไปก๊อปฟังก์ชันของ Google มานะ แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ ด้วยองค์ความรู้ในเรื่องของดีไซน์หรือว่า practical using เนี่ยฝั่ง Apple เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นให้เห็นเห็นกันเลย ก็คือเจ้าตัวฟังก์ชัน Live Text เนี่ยมันสามารถคัดลอกไม่เพียงแต่รูปภาพออกมาได้นะคะทุกคน มันสามารถคัดลอกตัวหนังสือออกจากวิดีโอได้ด้วยเช่นกัน ตัวหนังสือที่มันอยู่ในในในคลิปนั้นนะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะคัดลอกออกมาใช้จังเลย เราก็สามารถกด pause วิดีโอได้นะคะแล้วเราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Live Text ได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ย Google เองเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ หรือแม้แต่ One ยู ไอ ก็ยังไม่สามารถทำได้นะคะทุกคนอ่ะทีนี้มาในส่วนของสิ่งที่มันเห็นได้ชัดที่สุดนะคะ ก็คือในส่วนของ Lock Screen นะคะ One ยู ไอ มันแบบดูแล้วแหมเออมันเป็นการลอกแบบ Apple มาอย่างเห็นได้ชัดนะคะทุกคน แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือลอกมาแล้วเนี่ยยังลอกเพื่อนแบบผิดๆถูกๆมาด้วยคือลอกแล้วมันแบบมันมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะทุกคน ในเรื่องของ wallpaper กับเรื่องของนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มันสามารถเห็นได้ชัดเลย ก็คือในฝั่งของ Apple เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้อะ wallpaper ของเจ้า iOS สิบหกเนี่ยมีฟังก์ชันที่สามารถแบ่ง layer ของ wallpaper อันที่เราจะเอามาใช้เนี่ยได้ แล้วเขาก็จะเอาตัวนาฬิกาเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในรูปภาพ wallpaper ของอันนั้นเนี่ยทำให้มันดูดีไซน์แล้วมันเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อเดียวกันกับ wallpaper นั้นเลย มีการเออเอาภาพภูเขาบางส่วนมาบังนาฬิกาได้ ซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นโดย เอ ไอ ของเจ้า Apple เองนะคะทุกคน ซึ่งขอบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบมันเป็นแบบอะไรที่มัน Amazing มากในฝั่งของ Android นั้น ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มันก็ยังไม่สามารถทำได้เนาะในฝั่งของ Android อ่ะจริงๆแล้วมันก็น่าที่จะพัฒนาให้มันให้มันดีขึ้นน่ะ ตามหลังเขาก็ไม่ว่านะ แต่ว่าก็คือทำให้มันเหมือนเหมือนกับเขาหน่อยได้ไหมทำให้มันได้มาตรฐานเดียวกับเขาอะอันนี้คือจริงๆนะ แต่ว่าพัดใช้ Android มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะว่าชอบในในระบบปฏิบัติการที่มันแบบค่อนข้างเปิดนะคะทุกคนสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ ในขณะที่ Apple เนี่ยเขาค่อนข้างกับจำกัดในเรื่องของอิสรภาพ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยดีไซน์ที่สวยงามเป็น Unity แล้วก็อะไรต่างๆมากมาย ซึ่งมันก็ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูถึงตรงนี้แล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย Android มันทำดีกว่านะ หรือว่าเฮ้ย iOS มันทำดีกว่านะ ในแง่ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างข้างล่างเลยนะคะไม่ใช่ข้างๆ สามารถเมนต์มาบอกข้างล่างได้เลยนะคะทุกคนเราจะได้มีการพูดคุยกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย